Unbox EP 13 Part 2 ค่ะทุกคน คืออันนี้ก็แบบหน้ายมนิดนึงต้องขออภัยจริงๆ อันนี้ก็คือแบบ หน้าเมคอัพที่เรา everyday look นะคะ ไปทำงานวันนี้ก็คือเข้าออฟฟิศนะคะ แล้วก็รีบกลับบ้านนะมาเพื่อที่จะมาแกะกล่องแล้วก็ unbox ไปพร้อมกับทุกๆคนเลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าใน part 2เนี่ยอาจจะไม่ได้มีทุกอย่างที่หนุกซื้อ เพราะบางอย่างมันจะไปต้องใช้ก็เลยแกะใช้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็คืออ่ะเดี๋ยวจะมาแกะพร้อมเพื่อนๆนะคะเผื่อใครจะไปช้อปปิ้งหนูก็รวบรวมนะคะ ของที่หนูจะ unbox มาในกล่องนี้เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคไปค่ะ part 2นะ ต่อไปนะคะ เราจะมาแกะของทุกคนเหมือนกันนี่ค่ะ อันนี้ก็คือเราได้มาเพราะว่าทางร้านส่งมาให้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดีไม่ดียังไงก็คงจะ มาเมามอย ถ้าใช้แล้วชอบก็จะติด favorite แต่ถ้าเกิดไม่ก็จะนั่นแหละค่ะ หมดก็คงจะเอาน้องมายำใน <laughs> Empty นะคะสำหรับเจ้าดึงอันนี้นะคะ คือชื่อว่า Tabs นะคะ Mouthwash ของแบรนด์ ELLO Ello หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วย ข้างในน้องก็จะเป็นแบบนี้คือน่ารักมากๆนะคะ อันนี้นะคะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆทุกคน เพราะว่าอันเนี้ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์ยาบ้วนปากแบบเป็นเม็ดแบบนี้ทุกคนคือแบบก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบ เออนะมันจะหกหรือเปล่าเป็นของเหลวก็คือมาในรูปแบบนี้เลยเห็นปะเป็นเม็ด เวลาจะใช้ก็คือเคี้ยวอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวหนูขอลองใช้ดูก่อนนะ เป็นนวัตกรรมมากๆ ไม่เคยใช้อะไรแบบนี้เลย ถ้าดีต้องรีบมาบอกต่อเป็นอีกหนึ่ง item ที่แบบ wish list ต่อไปนะคะเป็น contact lens นะคะ ซึ่ง contact lens อันเนี้ยเป็นร้านที่แบบนุกชอบมากๆในแอปส้ม เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใน description box นะคะ ถ้าทุกคนอยากได้อยากไปซื้อตามร้านนี้ขายถูกมากๆนะคะ หลักสิบ แล้วก็คือลายเขาสวยฉ่ำมากนะคะทุกคน แล้วก็คือใส่ดี เพราะฉันเป็นคนที่ตา sensitive แต่ว่าสามารถใส่ร้านนี้ได้แบบสบาย joy ๆนะคะ อันแรกก็คือเป็นการซื้อมาเติมสต็อกนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่เคยใช้สีนี้มาก่อนสำหรับ contact lens นะคะ Kitti Kawaii รุ่น Olivia นะคะ ปกติหนูจะใช้แต่สี brown แต่ครั้งนี้คือมีความแบบอินสายฝอขึ้นมา ก็เลยเลือกเป็น light brown มา แล้วก็เป็นสำหรับคนสายตาสั้นนะคะ อันเนี้ยคือดี แล้วก็เป็น ลายที่ขายดีของ Kitti Kawaii อยู่แล้วสำหรับ Olivia แล้วก็อีก 2 อันนะคะ ที่เอามาคือมีความฝ่อมากๆ มีการไป research ใน Raymond เอง แล้วก็ซื้อตามเพื่อนๆตามป้ายยานะคะ เป็นของแบรนด์มนตราไหมไม่แน่ใจนะคะ อันเนี้ยคือเป็นลายแมรี่นะคะ ก็เลือกมาเป็น 2 สีด้วยกันนะคะ ก็คือสี grey กับสี Almond Brown ซึ่งสี grey ก็จะฝ่อไปเลย ส่วน Almond Brown ก็คือดูนางแบบที่ใส่แล้วตาหวานมาก หนูก็เลยจัดมาเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่หนูชอบร้านคอนแทคเลนส์ร้านนี้ในแอปส้มมากๆ เพราะว่าเขาอะ คนเขาแถมตัวตลับแช่คอนแทคเลนส์มาให้เราแบบจุกมากๆนะคะ มันเลิศมาก เพราะเวลานุกใช้เมื่อหมดอายุการใช้งานของน้องเขานุกก็จะทิ้งพร้อมตลับแบบนี้ไปเลยนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่คุ้มมากๆๆๆนะคะ ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้ มีหลายหลายหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกทุกสายไม่ว่าจะสายฝอหรือสายเกานะคะ ต่อไปนะคะเป็นของที่ไปช้อปปิ้งของสดเข้าบ้านแต่ได้เครื่องสำอางมางงมากแม่จะไปดูครีมอาบน้ำแต่ว่า makeup ก็คืออยู่ในทุกกระแสจิตนะคะ อย่างแรกเนี่ยเขาฮิตแล้วก็ตู้และกรีดการ์ดมากเลยสำหรับนี่เลยค่ะ แป้งอัดแข็งของพร Translucent Compact Powder นะคะ ซึ่งนุกเลือกมาเป็นพร Blurring Satin Finish สูตรสีม่วงนั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาจะทำตัวแป้งอัดแข็งออกมาด้วยกัน 3 สูตรคือสีเขียว สีชมพูแล้วก็สีม่วงนะคะ ส่วนตัวนุกเห็นว่าสูตรนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องเบลอรูขุมขนให้ผิวเนียนกริบไม่ตกร่องแล้วก็เผยหน้าสวยแบบ Make up no make up Poreless ไปอีกก็เลยเลือกเป็นสูตรนี้มานะคะ ซึ่งถ้าจะไม่ผิดนะ เคยมีคนบอกว่าน้องจะเป็น feel เดียวกับขวดที่ทุกคนแย่งชิงเวอร์เวอร์ขวดพรขายดีในเซเว่นนั่นแหละนะ แต่ทำในรูปแบบอัดแข็ง translucent เวอร์มาก และที่สำคัญอันนี้เหมือนเป็นไซส์ทดลองก่อนตลับละ 99 บาท ให้ปริมาณมา 4.5 กรัมนะทุกคน หนูก็เลยแบบโอเค จะลองตลับในเซเว่นมันก็ดูใหญ่ไปเผื่อว่าฉันไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย พอเป็นอันเนี้ยก็คือไม่คิดมาก 99 บาทยังไม่เกินแบงค์แดงนะคะ ก็เปิดมาด้านในน้องก็ไม่ได้โบเบ้นะจ๊ะ 99 ก็มีกระจกมาให้นะคะ แล้วก็มีพับมาให้ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อแป้งทุกคน เนื้อแป้งคือแบบแป้งนางฟ้านางใจหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลอง อันนี้สวอตพร้อมทุกคนเลยนะ คือเนื้อแป้งดีเลยตามสไตล์พอนะคะนี่ มันก็ดูแบบ โอเคอยู่นะนี่ แต่คือหน้าเนี่ยยมมากจริงๆ เดี๋ยวเอาไว้อาบน้ำล้างหน้าแต่งหน้าใหม่แล้วค่อยลองดีกว่า คือมีความรู้สึกได้อีกแล้วนะคะว่าอาจจะชอบ แล้วคือมันก็ตลับเล็กๆพกพาสะดวกนะคะ ไว้มีโอกาสถ้าชอบจริงๆ ติด favorite จริงๆ จะไปตามอีก2สูตรมาลองว่าจะเลิศเหมือนกันหรือเปล่านะ และอีกอันที่ได้จาก Tesco Lotus นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ MAYBELLINE นะคะ Super Stay Velvet Willy Ink อ่านไม่เคยถูกรุ่นเขานะคะ ก็คือนุกชอบมากๆอยู่แล้ว แล้วก็ติด favorite ของนุกในเดือน June หรือว่ามิถุนายนไปด้วยนะคะสำหรับรุ่นเดียวกันสี 15 Peachy นะคะ แล้วเพราะว่านุกชอบเนื้อชอบอะไรวันนี้ก็ทาสี Peachy เป็นสีที่นางเอกมากๆนะคะ นุกก็เลยแบบว่า โอ้เห็นน้องลดราคาเหลือ 200 กว่าบาท นุกก็เลยซื้อมาเลย แล้วก็สีเนี้ยเป็นสีที่ขายดีมากๆ และพอสอออนไลน์คือรีวิวกันฉ่ำ แล้วมันก็เป็นความแบบ ชมพูที่แบบสดใสนะคะสำหรับสีเบอร์ 1454 Rouge ตอนแรกคือชั่งใจมากว่าจะเอา Rouge หรือว่า Salty มาดี เพราะ Salty ก็เป็นอีกสีที่ขายดี แต่ว่าเนื่องจากว่าเราอะจำ Salty ได้แต่ Rouge อะไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่นะที่สีมันจะสวยนะคะ ก็เลยอ่ะลองดูเผื่อจะชอบ เดี๋ยวลอง swatch พร้อมทุกคนเลยนะ Unbox ก็คือแกะไปเลยจ้า แกะพร้อมทุกคนไปเลยจ้า คือ ไม่มีความปราณีนะคะฉันอะโอ๊ยตายแล้ว แพ็คมาดีมากคุณแม่ นี่ แล้วก็แน่นอนต้องเช็คเช็คเช็คก่อนนะคะ คือสีนางสวยจริง ใครที่อยากได้แบบหน้าสดใส แต่ยังเป็นนางเอกเกาหลีอยู่ คือลองไปดูสี Rouge ได้เห็นปะ เนี่ยมันเป็นแบบชมพูติ่งแดงที่สดใสมาก นางเอกเกาหลีติดแบบว่าพอสอแผ่นดินใหญ่นิดนึง พี่สาวจีนเห็นปะ มันเป็นสีที่ทาแล้วสดใส เดี๋ยวจะลองแบบจิ้มเข้าไปข้างในนะคะ ข้างนอกนี่คือสีพีชี่เบอร์15อ่ะ นิดเดียวนะ นิดเดียว เห็นปะ ทาผสมกันก็คือยังสวยเลย เป็นสีที่แบบ ทาแล้วหน้าแบบดูสว่างนะคะ ยังไงก็คือมีความรู้สึกได้อีกแล้วว่าจะติด favorite เพราะว่าเราชอบเนื้อรุ่นนี้มากอยู่แล้ว แล้วก็ติดทนด้วยนะคะ ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้ แล้วก็คิดว่า 8 เดือน 8 ฉันจะตำ Salty แน่นอนนะคะสำหรับ Maybelline รุ่นนี้นะคะอ่ะกลับมาที่ Unbox ของเราต่อ อันต่อไปนะ เป็นคอลเลกชันที่ใหม่มากของ MEILINDA แต่ฉันชอบเครื่องสำอางแบรนด์ไทยแบรนด์นี้มากๆ ทำถึงสุดๆนะคะ โดยเฉพาะอันนี้เดี๋ยวขออวด เพราะว่ามันใกล้จะหมด น้องจะอยู่ใน MC แน่นอน และน้องจะต้องโดนเชิดชูเกียรติสำหรับตัวThe Shading Stick ของ MEILINDA ค่ะ เบอร์ที่ลูกใช้จะเป็นเบอร์ 02 นี่ ฉันใช้จะเหลือแค่นี้ เห็นปะ เห็นปะ หมดแบบ Amazing มากๆ แกก็เห็นฉันช็อปทุกเดือนเลย แต่คืออันนี้ฉันใช้หมดมันเลิศจริงๆ ต้องประกาศเกียรติคุณ anyways กลับมาที่ Unbox ของเรานะคะ ก็คือเขาออกคอลเลกชันใหม่เป็นเหมือนแบบอะไรนะ ชายามบ่ายอะไร something สักอย่างนี่คอลเลกชันขนม ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แปลกเลยในปี 2024 เพราะว่าไม่ว่าจะแบรนด์ไทย แบรนด์ฝอ แบรนด์เกา แบรนด์ญี่ปุ่น แบรนด์จีนเอ่ย ก็ทำกับขนมเยอะมาก แต่เวลาที่แบรนด์ไทยทำฉันตื่นเต้นทุกครั้ง เพราะว่าหนึ่งในนั้น MEILINDA คุณภาพดี 2 คือเขา create มากๆ ตั้งแต่ palette ที่เขาทำแบบสีที่แบบหุยแบรนด์ไทยกล้าทำขนาดนี้แล้วหรอที่มันมีสีสันมีความพาสเทล แต่เราไม่ได้ซื้อแต่มีโอกาสจะไปตามซื้อนะคะ แต่อันนี้ค่ะ สิ่งนี้ค่ะยายสีเขียวคือทำให้ฉันซื้อมา แต่ว่าเราไปได้ร้านส้ม แล้วก็ได้คูปองส่วนลดอีกก็เลยจัดมาเลย ทั้งแบบอันที่อยากลองเล่นเพราะสีมันแปลกแล้วก็อันที่ใช้ได้จริงแน่ๆ บ่อยแน่ๆ แล้วก็สีลิปที่คิดว่าไม่ค่อยมีในกลุ่หรือมีก็ไม่แคร์เพราะจะซื้อใหม่นะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวอายแชโดว์กันก่อน ตัวนี้เลยที่ทำให้ตัดสินใจเลือกซื้อ MEILINDA เป็นเครื่องสำอางในเดือนนี้นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็น Cookie Recipe Eye Palette ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเบอร์ 03 มัทฉะ White Choc เดี๋ยวแกได้ช็อกแน่ นี่ feel เหมือนเปิดคุกกี้ เปิดมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้เห็นปะเหมือนคุกกี้มาก แกเห็นอะไรไหม แกฉันบอกแล้ว ว่าแบรนด์ไทยแบรนด์นี้ทำถึงเกิน คือกล้าเล่นกับสีสันที่แบบ เฮ้ยไม่กล้าแต่งแน่ๆ ทุกคนเชื่อไหมว่าเขาคิดมาแล้ว มันเป็นสีเขียวที่ดูแบบ เฮ้ยจะแต่งได้จริงเหรอวะ คือแต่งได้ฉันเคยทาตาสีเขียวไปเรียนนะทุกคน แต่แบบมันไม่ได้ดูแบบถูกแบบเขียวตะโกน มันเป็นเขียวที่แบบ เฮ้ยมันสามารถแต่งฝอได้จริงๆ และเนี่ยคือเป็นเขียวที่เอามาขัดเบ้าใดๆ แล้วกรีดตาสวย ทำตาสายแขกได้อีก ใครสนใจก็ลองไปดู ส่วน pigment ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ นะสวอตให้ดูแล้วกัน อันนี้เป็นสีที่สวยมากและใช้ได้จริงนะ เป็นแบบอมเขียวนะจ๊ะ คือเห็นแล้วก็คือหิวชาเขียวเลยเห็นปะ มันเป็นน้ำตาลอมเขียวนิดนึงแบบเป็นออกเขียวขี้ม้าแต่เอามาขัดเบ้าได้คือแบบ แทบจะไม่มีฝุ่นแล้วเดี๋ยวดู shimmer เขานะ shimmer เขาก็ตะโกนแกดู โอ้โห ไม่เกิน3แบงค์แดงรออะไรคะจัดเท่านั้นนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะทุกคนนี่จ้า อันนี้คือเป็นสีที่คิดแล้วว่า everyday แน่ๆ กันตายแน่ๆ คิดไม่ออกหยิบได้แน่ๆสำหรับเบอร์ 02 นะคะ สี peach อะไรอะ สี peach cover ถ้าอ่านสีผิดต้องขออภัย เป็นสีโทนพีชที่ฉันชอบ เพราะคิดว่าเป็นโทนสีที่ขับสีผิวอมเหลืองของดิฉันนะคะ เปิดพร้อมกันนะ feel เหมือนเปิดขนม ตื่นเต้นอะ ชึ้งดู คือแบบ แพ็กเกจเวอร์มากนะคะอันละไม่เกินแบบหลักร้อยทุกคนละดู มันเป็นสีที่ใช้ได้จริงแน่ๆ สีกันตายแน่นอนนะ ดู มันเป็น palette ที่ใช้ได้ทุกสีเลย แล้วก็ทุกโอกาส ทุกงาน งานบุญงานบาป ปาร์ตี้ใดๆ คือ palette เบอร์ 2 คือจบเลยจริงๆ โดยเฉพาะสาวไทยที่ undertone เหลืองอะ จบนะคะ แล้วก็มีนี่มาให้แบบ อุ๊ย เผื่อวันไหนเอาไปแค่ palette ทาตาลืมคิ้ว มีสีน้ำตาลมาให้ มี shimmer มาให้คือจบมากนะคะ ดีดีดีนะคะ ใครสนใจลองไปดู palette ทาตาเย MEILINDA ทำถึงอันนี้น่ารักมาก ต่อไปนะคะ จากคอลเลกชันเดียวกันก็จะเป็นลิปสติกค่ะ ซึ่งนุกนะคะซื้อมาทั้งหมด 2 แท่งด้วยกันนะคะ เป็น Mesh Wish Love นะทุกคน อันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อเหมือน feel กำมะหยี่กำมะหยี่นิดนึง เพราะนุกรู้สึกว่า บางทีแบบคือสภาพหน้าหนูกับมันน่าจะเป็นไปตามฮอร์โมนกับสภาพอากาศ ทุกคนตอนนี้มันกลับมามันเนี่ยงงสุดๆ แล้วก็เป็นสิวนะคะ เนื่องจากความเปลี่ยนแปลงทางด้านฮอร์โมน แล้วหนูก็มียาประจำตัวที่กิน มันยิ่งไปทำให้ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงเข้าไปอีก ปวดหัวมากอ่ะ anyways กลับมาต่อนะคะ แล้วก็คือตอนเนี้ยคือนุกรู้สึกว่านุกต้องบำรุงเยอะแล้ว นุกก็เลยอาจจะไม่เหมาะกับการทาลิป matte มากเกินไป คือจะบอกเลยก่อนว่าตัวเนี้ยมันเป็น ink ก็จริง แต่มันเป็น ink velvet ที่แบบมีความ tint ความ stain แล้วก็ไม่ได้แห้งเกิน หนูก็เลยชอบเนาะ หนูก็เลยอะถ้าจะลองเล่นลิปใหม่ อยากได้ความแบบหยุ่นหยุ่นนิดนึง velvet นิดนึง ไม่ได้ matte ไปเลย แล้วก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ แล้วก็มาในคอลเลกชันที่นุกมองแล้วก็สนใจอยู่แล้วนะคะ โอเค นุกอะเลือกมาเป็น 2 สี คือเบอร์ 04 Cinnamon Spice กับเบอร์ 06 Sweet Cocoa ซึ่งมันเป็นสีที่สวย แล้วก็รู้สึกว่าในกลุ่มเราเนื้อประมาณนี้มันยังไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวจะมา swatch พร้อมเพื่อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดเบอร์ 04 ให้ได้ยนโฉบกันก่อนนะสำหรับเบอร์ Cinnamon Spice นะคะ แพ็กเกจเขาก็จะน่ารักแบบนี้เลย เห็นปะ แล้วก็ทุกคนอย่าไปดูตูดโนค่ะ นี่สีนะคะ เบอร์สีคืออยู่ที่แพ็กเกจแบบดูง่ายแบบนี้เลย เปิดมาด้านในนะคะ ก็จะเป็นเนื้อ applicator ของเขาแบบนี้จะ swatch ให้ดู น้ำตาลอมส้มที่ขับผิวที่ถูกต้องเนี่ย เห็นปะ แล้วเนื้อเขาจะมีความ velvet คือมันไม่ได้แห้งไปเลย แต่ว่ามันก็อาจจะต้องหลุดง่ายกว่าเนื้อ matte นะคะ ถ้าใครที่แบบไม่ชอบแบบว่าหลุดง่ายก็อาจจะต้องมองข้ามไป เพราะว่ามันเนี่ยเห็นปะ มันยัง blend ได้ มันคือมันโดนมันก็ลบอะมันก็เกลี่ยมันไม่ได้ติดทนขนาดนั้น แต่มันก็ยังมีสี stain เห็นไหม แต่ว่าถ้าคนที่แบบไม่จำเป็นต้อง matte ขนาดนั้นก็ได้ ไม่ต้องติดทนขนาดนั้นก็ได้ แค่แบบเช็ดอาจจะหลุดบ้าง แต่ยังพอมีสี stain อันนี้ก็อาจจะเหมาะเป็นเนื้อ velvet นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะ ที่นุกซื้อมาจะเป็น 064 Sweet Coco อันนี้ก็สวยมากนะคะทุกคน นี่แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะ เห็นปะเป็นแบบนี้ swatch ให้ดูเลยช่ำๆ เห็นปะ มันจะมีความน้ำตาลแดง อมส้มติดๆที่แบบขับผิวเห็นไหม แต่ละอันไม่เท่ากันลดลดลดนะคะ ก็คือแบบชอบเลยนะ อันนี้ก็คือแบบทำแพ็กเกจมาน่ารักใดๆ แต่เนื่องจากว่าหนุกอะลิปเยอะมาก ทุกคนก็จะเห็นแต่ว่าแพ็กเกจน้องอะมันน่ารักก็จริง แต่มันอาจจะดูแบบว่าใหญ่ไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะคะ คือน่ารักก็เลย ความน่ารักก็เลยกลบสิ่งนี้ไป แล้วก็เนื้อค่อนข้างแบบโอเค velvet นะชอบนะ ก็เลยไม่เป็นไร แล้วก็ราคาถูกมาก อันนี้คือแบบไม่เกิน2แบงค์แดงนะคะ คือชอบมากๆ ใครสนใจลองไปดูกันได้ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดร้านที่นุกเอฟมาจากส้มให้ใน description box นะคะ และอีก 2 อันสุดท้ายนะคะเป็นหนังสือค่ะโอ้ดีใจมากเลยที่เรากลับมาอ่านหนังสือนะคะ การอ่านหนังสือก็เป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่ง และที่สำคัญเราได้ข้อคิดอะไรดีๆเยอะมากในหนังสือนะคะ รวมถึงบางทีหนังสือที่มันดูแบบเฮ้ยอ่านแบบวรรณกรรมหรืออะไรเงี้ยแบบมันก็ได้อะไรนะคะ แล้วก็ตอนนี้ติดเรื่องนี้มากจะมาฮอพร้อมทุกคนถึงแม้จะอ่านไปบ้างแล้วนะคะจึง2เล่มนี้นะคะก็คือ2เล่มที่เราถอยมาประจำเดือนกรกฎานี้นะคะ แต่จริงๆอ่ะมีอีก2เล่มแต่ว่าเพิ่งสั่งนะคะ ทางร้านก็เลยเพิ่งส่งมาก็เลยมา unbox ไม่ทัน แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาทำนะคะ recommend เหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวจะมา recap ทีละเล่มเลยว่าเป็นยังไงตอนนี้อ่านเล่มนี้อยู่นะคะ โอเคเรื่องอันนี้นะคือแบบไปซื้อตามนะคะ คุณพีนัทบัตเตอร์นะแล้วก็มีคนแนะนำนะคะแบบประมาณเรื่องสั้นที่มันแบบเบาใจอ่านแล้วสบายๆนะคะใน Lemon Egg นะคะสำหรับเล่มนี้ก็คือ Your Ghost Me Everyday Sorry Your Ghost Me Every Saturday Night นะคะโดยคุณธนชาติสิริภัทราชัยนะคะเล่มนี้นะคะเขาคือแบบ มันเป็นเรื่องสั้นนะคะเขาจะรวมเรื่องสั้นเอาไว้นะคะอ่านแบบไวๆได้เลยนะแต่นี่ขนาดไม่ค่อยมีเวลาก็อ่านไปแบบเท่านี้แล้วนะ มันก็แบบจอยๆเพลินๆดีนะคะแล้วก็แบบบางเรื่องก็คือตลกมากแต่ในความเรื่องสั้นที่แบบเฮ้ยคิดได้ยังไงอะไรเงี้ยมันก็แฝงอะไรให้เราได้คิดก็มาคิดตามไปด้วยตัวละครในแต่ละตอนนะคะก็เป็นอีกหนังสือเรื่องสั้นที่ใครสนใจก็ลองไปอ่านดูกันได้เพลินๆเลยนะเล่มนี้และอีกเล่มหนึ่งที่ตามมานะคะเพราะว่าเป็นหนังสือตัวดัง recommend พอสออนไลน์สุดๆเลยสำหรับอันนี้ค่ะเป็นหนังสือ Manifest นะคะ7ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนาซึ่งตอนนี้มันมีเรื่องบางเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตนุกและคนในครอบครัวที่มันเกิดมาจากการ manifest ทุกคนแล้วนุกก็ยิ่งแบบเชื่อเรื่องนี้ไปอีกถ้าใครที่ตามนุกมานานจะเห็นว่านุกอะชอบอ่านอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ secret อะไรอย่างเงี้ยอะไรวะ ลืมชื่อหนังสือแล้วบ้าบอจริงแล้วก็แบบ Good Vibe อะไรเงี้ยที่มันเป็นเรื่องของแรงดึงดูดหรือว่ากฎแห่งการสั่นสะเทือนนะคะและเนี้ยคือเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับ manifest เลยอะแบบ7ขั้นตอนนะคะก็เลยแบบลองซื้อมาอ่านเพราะว่าฉันเชื่อในเรื่อง manifest จริงๆนะใครสนใจลองไปดูได้นะคะคือแบบราคา200กว่าบาทแต่เปลี่ยน mindset เปลี่ยนมุมมองและชีวิตที่มันเลิศปังรอแน่นอนอันเนี้ย เลยซื้อมาเลย โอเคค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Unbox EP 13 ของ SNOOKZAPAJINGKO นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ม่วนจอยไปร่วมกับนุกนะคะม่วนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะคือพร่ำไปเรื่อยเลยนะ anyways นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยข้าวยากหมากแพงมันเริ่มกลับมาอีกแล้วนะคะถึงทุกคนจะบอกว่ารัดเข็มขัดใช่ค่ะนุกก็พยายามสุดๆแล้วนะคะแต่ของบางอย่างก็คือแบรนด์ส่งมาก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วก็เช่นเคยว่านุกจะพูดตามความคิดเห็นส่วนตัวนุกความเป็นจริงถ้านุกว่าไหนดีก็ดีถึงบางทีคนอื่นอาจจะบอกว่าอวยหรือเปล่าอ้าวก็ฉันใช้และชอบจะบอกว่าไม่ชอบได้ยังไงฉันชอบก็มีข้อที่ฉันติงอะถ้าคนดูถูกไหม ใช่แต่ว่า บางอันที่แบบไม่ชอบเลยก็คือแบบนั่นแหละค่ะก็ตรงๆไปเนาะโอเคหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์กับ enjoy ไปคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้โอ้ลืมบอกใครที่ดูช่องนี้แล้วยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ทุกคนเวลาที่นุกเนี่ยลงคลิปเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ และที่สำคัญนะคะนุกอยากจะฝากมากๆอีกหนึ่ง playlist ที่นุกเริ่มกลับมาตั้งใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนั่นก็คือ playlist สนุก vlog นะคะเริ่มอยากจะ vlog เวลาไปเที่ยวก็รู้สึกอยากแบ่งปันอยากไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะกดตาม playlist สนุก vlog ไว้ได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวจะพยายามมา vlog ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ